เฮ้ยนี่หนักมากมึงลองจับดิ แล้วเขย่าดูดิเรามาดูอันอย่างแรกฮะมาครับผมไม่ซ้ำเลยนะ เชื่อปะและกล่องนี้ก็คือโอ้โห สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาแล้วกับช่องหมิงขั้วโลกกับกล่องสุ่มล็อตสุดท้ายที่เราสต็อกเอาไว้นะครับสำหรับซีรีส์นี้กล่องชื่อว่า Super Toy Box ครับผมนี่ด้านหน้าก็จะเป็นกล่องสีแดงแล้วก็มีหุ่นยนต์ด้วย ด้านข้างนี่คือใส่หุ่นยนต์มาถึง 3 แบบ แต่กูไม่เคยเจอเลยสักแบบ <laughs> ลุ้นของรางวัลมากมายหลากหลายในกล่องอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเจออะไรมากเดี๋ยวเรามาเริ่มกับกล่องแรกเลยกล่องนี้กล่องละราคา 20 บาททั้งหมดมี 27 กล่องเฮ้ยนี่หนักมากมึงลองจับดิแล้วเขย่าดูดิ
โอ้โห
หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหผ้าเช็ดตัวเปล่าวะ
โอ้โหงานนี้บอกเลยว่าไม่เกลือจะจัดเรามาดูอันอย่างแรกฮะมาครับผมปื๊บ
เอ้ย
เฮ้ยมีอูโน่เล่นแล้วว่ะบ้านเราโอ้ย20 บาทยังคุ้มได้มาถึง2กองเลยเดียว อันนี้ดีจริงว่ะถ้าใครเจอนะแนะนำนะถ้าเจออูโน่ก็โอเคนะไว้เล่นกันเอง20 บาทโคตรแจ่มเลยกล่องแบบอย่างดีอะแต่ขาดแล้ว <laughs> กูทำขาดเมื่อกี้กล่องนี้กลายเป็นเบาหวิวมึงลองจับ
โอ้โหโอ้โหลอยไปเลย
คุณแคมป์ครับ โอ้โหลอยไปเลยนี่ถ้าไม่จับนี่แม่งไปเลยนะบอกแล้ววันนี้ไม่เกลือว่ะได้อูโน่นี่คือดีใจแล้วนะจิตใจคือแบบตุ้มๆต่ำๆเลยอะจิตใจมัน
<laughs>
hard hard อะนะ
อยู่เต็มหัวใจเหรอ
โนไอเรา
เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
บ้าแบบพูดไม่ออกได้ไงไอ้ฝ่ายและข้างในคือโอ้ยเฮีย This is a snack cobra ว่ะโอ้ยอย่างเหมือนนี่ระดับรุ่นลูกเลยนะเนี่ยอันนี้ช่องจอชิงสือสำหรับงูที่เราถืออยู่นี่นั่นก็คืองูเห่าลองดูได้ว้าวว้าวว้าวจริงๆอ่ะพวกงูเงยไม่น่าซื้อมาเล่นนะเพราะว่าแบบบางทีเด็กๆมันคิดว่าแบบงูปลอมอะวะอะไรเงี้ย
บางทีไม่เป็นของจริงขึ้นมาเนี่ยจะแย่นะ
จับขึ้นมา อุ้ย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 ถ้าเป็นเลโก้นี่ผมไม่โอ้ย
พูดถึงก็มาเลยวะ
เฮ้ย เลโก้แอร์ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยอเวนเจอร์ซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะครับ เฮ้ย
โอ้โหเสียงมีการขู่
ไม่ซ้ำเลยนะเชื่อปะและกล่องนี้ก็คือโอ้โห อ๋อมันเป็นของเล่นเด็กไงแล้วเรามาเล่นแรงไปหน่อยโทษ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 
แรงเด็กกับแรงเราอะเด้อ เด็กๆก็จะไม่ค่อยแรงแต่ว่าถ้าโตแล้วก็เดี๋ยวก็จะแบบปาบปาบ อะไรประมาณนั้น
อ่ะอันนี้ก็เป็นแบบที่เป่าเนาะเดี๋ยวดูที่เป่าได้ปะ
เป่าไปเลย
อ๋อเหรอเล่นไม่เป็นอีก
<laughs> เออ โอ้โหแดกเข้าไปเลยทีเดียว
ก็สนุกนะแต่ขมไปหน่อย <laughs> ทำไมครับ
แต่อันนี้ อย่าเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดี
มันได้เหรอ
ผมหมายถึงอย่าเอาไปตีหัวเพื่อน
เลวจัดๆมาดูกล่องต่อไปฮะ เฮ้ยโอ้โหแถมให้2ชิ้นเลยว่ะอันนี้โอ้อันนี้จะเป็นอลิซาเบธนะฮะจากเรื่องเอลซ่านะฮะเสื้อผ้านี่คือแข็งมากนะครับผมน่าจะไม่ได้ใส่ปรับผ้านุ่มนะแล้วก็มีมอไซค์นี่อย่างแรงนะระวังรถคว่ำกันด้วยนะเนี่ยไปเลยจ้า ไอ้เหี้ยขับรถผ่านโผเนี่ยไม่จับพวงมาลัยด้วยสัตว์มา คุณผู้ช โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะเหี้ยวางไปแล้วจ้ะคือซื้อมาเป็นแพ็คแบบแพ็คที่มันแพ็คมาด้วยกันหมดเลยนะแต่ก็ยังไม่ซ้ำว่ะทำไมอ่ะ
เปิดต่อดิครับ
โอ้รออะไรล่ะครับพี่มาแล้วครับพี่โอ้ยไอ้เหี้ยนี้มันมากนั่นก็คือ Air Asia
อันนี้นกแอร์หรือเปล่า
อ๋อนั่นสีเหลืองอะนะ
อ่า
นี่มันมีวิธีการเล่นนะฮะมันสามารถที่จะไต่ได้ตองแตงตองแตงได้เชื่อไหม เอ้ามีความฝีมือเหมือนกันนะเนี่ยเรา สงสัยของเล่นไม่ดี
โอ้โห
<laughs> มึงอะไรวะมึงเล่นไงวะแม่งกล่องโน้ตไปเลยดีกว่าอันนี้ได้อะไรครับผมออกมาอุ้ยเครื่องบินมาแล้วฮะอันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย
การบินไทย
รักคุณเท่า
ติ๋ม
เฮ้ยโทรศัพท์นี่นะ iPhone 13 Go Plus ป่ะเนี่ยและนี่ก็คือ iPhone 13 Penguin Villa รุ่นนี้ limited มากนะทำแค่แบบ Penguin นะครับไม่สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ที่สำคัญนะฮะมีเสียงนะครับผม ฮัลโหลฮัลโหลนั่นใครครับเพนกวินอ้าวว่าไงแว่ เอ้ยลืมไม่ได้ไงต่อไปว่าอะไรว่าไอได้
อ่ะโอ้โห
อันนี้หนักมากว่ะ
หนักเลยอ่ะ
หนักเลย หมายถึงว่าของข้างในเนี่ยหนักเลยไม่น่าเล่นเลย
โอ้เห็นแล้วนีออนมาเลย
โอ้ยซ้ำแล้วฮะมันมาแล้วครับแต่อันเดียวไม่มันก็พอนะ
<laughs>
ตื่นเต้นไหมล่ะ
นิดนิด
นิดนิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจอกล่องที่โหดกว่านี้มาแล้วแต่กล่องนี้มันอาจจะโหดมันอาจจะอยู่หลังๆก็ได้เพราะว่าของต่อไปนั่นก็คืออะไรครับมาแล้วฮะเฮ้ย
เฮ้ย
กล่องสุ่มในกล่องสุ่ม แล้วก็มี iPhone 13โผล่มาอีกแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นแมวน้ำภาษาอังกฤษเลยนะ
แคปวอเตอร์
อุ้งส์ไม่ใช่อุ้งส์อุ้งเฮ้ยมันแล้วมันมีกล่องนี้อยู่ข้างในด้วยคือนี่คือกล่องสุ่มในกล่องสุ่มและด้านหลังผมบอกเลยว่าพีคมาก Happy Tea Friend นะอะไรฮะ โอ้ยอะไรรู้ไหม
กระปุกออมสินเหรอ
กระปุกออมสินใส่กล่องมาทำไมเฮ้ยข้างในมีของ ยางลบรูปสตรอเบอรี่
มีกลิ่นไหม
ไม่มีกลิ่น เดี๋ยวแต่ละจะเอาลิ้นแตะแหละกลัวโควิด
<laughs> มันก็มีค้าๆกันไปอะนะ
ดีบ้างไม่ดีบ้างเขาเรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเป็นผัวของยายสีเอามาดูกล่องนี้ครับบรืด
อืม
เอาอีกแล้วจะให้เด็ก สู้ฆ่าฟันกันเองแล้วมึงจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันอีกแล้ว
ห้ามเอาไปยิงตากันนะ
ทำไมอ่ะ
ให้ยิงยาย
โอ้เจ็บ อย่าไปยิงกันนะเนี่ยโดนทีเดียวทะลุเลยนะตายได้เลยนะเนี่ยตายฟรีอ่ะเรียกว่าตายเพราะกล่องสุ่มมาเรียกว่าอันต่อไปเนี่ยเฮ้ย
เออ เออ
ไม่อีกแล้วว่าบริษัทเดียวกันปะเนี่ย
เอา
อีลูกโป่งน้ำนะครับผมในนี้แล้วก็มีเฮ้ยเอาอีกแล้ว
อันนี้เราเจ็บมาเยอะบอกก่อน
อันนี้เราเล่นไปแล้วครับเพราะว่าไอ้นี่มันคือลาลาโรยลาลาติ๊กต็อกอันนี้เดี๋ยวมันจะพองขึ้นมาฮะก็เหมือนเวลาที่เรามีอารมณ์นะครับมันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ดีกว่า เอาอุ้ยนี่ปืนโคตรโหดนะนกเป็นสีเขียวอันนี้นี่จะเป็นนกธรรมดาอันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่เนี่ยตานกแก้วนะครับผมเฮ้ยแต่มันกดแล้วมันไม่มีปอกแป๊กปอกแป๊กอะหรือว่ามันต้องง้างนกก่อนอ๋อมันต้องดึงนี่โอ้โหยังโหดชักปืนก่อน
โอ้โหมันชัก
โอ้แรงนะแล้วเขาก็มีที่อะไรให้ด้วยเนี่ย
อันนี้เอาไว้ใส่ดำน้ำเปล่า
อ๋อ
ใส่ที่หูดิ
เอาเรามาดูกันดีกว่าครับทุกคนว่ากระสุนเนี่ยที่เขาแถมมากินได้ไหม
โอ้โห
นี่ถ้าไม่ใช่หนิงโคลงไม่ทำแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยแสบเหมือนกันนะโอ้ยไม่เล่นแล้ว โอ้ย
แสบมือปืนอัดลมมันไม่อยากเล่นหรอก
เล่นแล้วแสบมากล่องนี้ท่าทีแว่ข้างในน่าจะเป็นคะน้าหมูกรอบเอาเปิดมาโอ้แม่เจ้าเอ้ยอันนี้ใครเคยเล่นบ้างฮะนี่คือไอตัวที่กดแล้วให้วงมันเข้าไปใน
อ่า
แหลมๆอีนี่คือไม่เคยเล่นจบเลยว่ามึงเคยเล่นจบปะ
เคยดิ
เฮ้ยเล่นจบแล้วเป็นไง
เล่นจบก็ ก็วาง
มีรูปแบบเป็นแบบ water game ว่ะโอ้ยแค่เกมน้ำโอ้นี่ก็แรงอีกแล้วโอ้ย Formula One ว่ะอ้าวอันนี้อะไรอ่ะ
เอา
อ้าวเอาเปิดใหม่ๆกันให้ดูเลยนะครับคุณแม่ค้าครับผม
สดสด
สดสดถลกกันตรงนี้เลยมาอีกแล้วมาเป็นเซ็ตรถเลยอีกการ์ตูนเรื่องนี้กูไม่เคยดูด้วย
อันเก่ายังไม่ทันแข็งเลย
อันเก่าไม่แข็งจริงว่ะ พังวะเนี่ย
โอ้โหอันนี้เป็นการเร่งความเร็ว
เร่งปฏิกิริยาสารเคมี ก็เนี่ยมันบอกว่าให้เขย่ามึงเห็นไหมนะ เนี่ยกูก็ทำตามมันเนี่ยเอ้าข้างในมันยังไม่จบนะเว้ย มันยังมีเลโก้ผับจง
ครับจี
ไม่ใช่จีธรรมดานะ
จีแหละ
จีวอน
สาธุ
เอานี้เป็นอะไรฮะ อุ้ยโอ้โห อี
โอ้โห
โอ้คือ
ไหนบอกว่าช่องนี้เป็นรายการเด็กน่ารักกุ๊กกิ๊ก
อันนี้คือของใหม่และมันคือไอ้ที่มันยิงขึ้นฟ้าแต่อันนี้ใหญ่สัสสัสแพ็กเกจดีมากแน่นด้วยแล้วข้างในมันไม่ได้แบบบรรจุมาโง่ๆนะคือมีถาดพลาสติกมาด้วยอันนี้คือบินออกมามึงได้เล่นได้ครั้งเดียวทีเดียวมันไปเลยอ่ะนี่ใส่ปีกเข้าไปครับโอ้โหยังโหดยังโหดนี่แล้วหัวเป็นยางด้วยนะเว้ย
ไง
อะไร อ่ะยังไงอ่ะกลับมาอีกแล้วอ่ะ
เบลเบลด
พลังมังกรฟ้า เล่นมันเลยปะล่ะ
วางไว้ก่อนดีกว่า
นักเลงอ่ะเขาไม่ข้ามหัวกันหรอก
เสียศักดิ์ศรีนะ
<laughs> ขี้เกียจเดินขึ้น
ข้ามถนนดีกว่า
อ้าวเนี่ยสีเขียวๆเงี้ยที่เรามายำนะครับผมเอาแล้ว กล่องสุ่มมหัศจรรย์ของรางวัลมากมายในกล่อง20บาทสีเขียวเขามาว่ะ เฮ้ยยังไงแล้วยางลบข้างในไม่มันซ้ำนะครับไม่ซ้ำนะครับถ้าทุกคนจำได้เขาจะมียางลบอยู่ด้านในนี่เป็นยางลบท็อฟฟี่โอ้ไงสุดยอดละ
ตื่นเต้นดิ
อ้าวคุณทำอย่างนี้ใช่ไหมเจอกล่องต่อไปแล้วคุณจะหนาว
โอ้
กูว่าแล้วมี War Machine ก็ต้องมีไอรอนแมนสิวะไอรอนแมนตัวนี้บอกเลยไม่ธรรมดานะครับกล้ามใหญ่เฮี้ยเฮี้ยแล้วก็สามารถกดปุ่มด้านหลังได้เรามาดูกันดีกว่า กดแล้วได้เหรอวะคือมันมีปุ่มอะแต่มันน่าจะมีไฟแต่ว่ามันน่าจะพังแล้ว เจอศัตรู
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะนี่มันคือ slot machine มาอีกแล้วแต่อีตัวเนี้ยผมชอบมากจากใจเลยมันคือหมาที่ มือให้มาทำไมเนี่ยมันต้องเป่าลมป่ะผมเคยเห็นในขายในงานวัดอีหมาที่แบบเวลามันพองแล้วมันจะแบบมีขาแล้วมันก็เด้งๆเงี้ยกูจะให้กูสูบลมตรงไหนกูด่าคำเดียวถ้าเกิดจะใส่ให้เล่นได้ด้วยให้เล่นได้ด้วยนะครับโกรธแล้วนะเฮ้ย เอาอีกแล้วมาครบเลยทั้งหมาทั้งไก่ฮะ คุณครับจากข้างในยังไม่จบนะข้างในมันมีของดีกว่าเฮ้ย โอ้เอาว่ะฮอตวิวมาถึง4คันเลยนะนี่เรียกว่าเลือกขับกันเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสสีเขียววันพุธสีส้มวันอังคารสีแดงวันอาทิตย์และสีขาวคือศาสนา
สีแดงหมายถึงชาติเปล่าวะ
แล้วสีส้มอ่ะ
วันพฤหัส
ใช่เหรอพฤหัสม่วงเสาร์ชมพูใครเป็นคนกำหนดมึงรู้ได้ไงว่าจันทร์เหลืองแล้วมันไม่ใช่อะไรทำให้กลายเป็นการบ้านกูอีกที่ต้องมานั่งจำจันทร์เหลือง
คุณเคยสังเกตหรือเปล่า
อะไรครับ
บ้านเรา8 โมงเช้าพอเป็น12 โมงเที่ยงเที่ยงต่อบ่าย
บ่าย
บ่ายปุ๊บทุ่มทุ่มปุ๊บเที่ยงคืน2 ยาม
สองยาม
ตีหนึ่งอีก
เหนื่อย และอีนี้ก็คืออุตส่าห์ไปตัดผมมาแต่ผมปิดหน้าปิดตาหมดเลย <laughs> เสื้อก็แข็งมากนะครับผมไม่ยอมปรับผ้านุ่มสักทียืนก็เอายืนไม่ได้
ยืนไม่ได้
จบแล้วครับทุกคนวันนี้สำหรับกล่องสุ่มล็อตสุดท้ายที่เรามีนะถ้าอยากดูคอมเมนต์มาอีกว่าอยากจะดูกล่องสุ่ม20บาทเดี๋ยวเราจะไปหากล่องสุ่มที่ยังไม่เคยเปิดมาเปิดให้ดูละกันเพื่อเป็นวิทยานิพนธ์นะครับ
วิทยาทาน
โอเคนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามพวกเราได้ทั้งเพจ Facebook และ YouTube สามารถกดสมัครรายเดือนได้นะครับก็จะมี emotion ให้ตอบในคอมเมนต์สวยๆกันไปเลยจ้า
หรือจะ OnlyFans ล่ะ
OnlyFans เลยไหม เปิดให้ดูตรงนี้แหละ เอาวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย